พื้นหน้าหมู่บ้านผุหินโผล่แก้ไขยังไง คลิปนี้มีคำตอบ เริ่มกันเลยมาดูสภาพกันนี่นะฮะรีวิวจากช่างหน้างานจริงนะครับ โอ้โห หินมันโผล่ขึ้นมาเพียบเลยนะฮะทำไงดี เราใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ฉีดไล่สิ่งสกปรกตามพื้นออกไปให้หมดก่อน แล้วเรากลิ้งน้ำยาประสานสิงห์ SSB 1นะครับ แล้วทิ้งไว้ให้มันเซ็ตตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราใช้ตัวนี้สิงห์คอนกรีตรีแพร์แพช SK05 นะครับ ปรับได้หนา 2 มิลถึง 1 เซนเทลงไปเลย เราใช้ไม้ยางปาดน้ำนะครับ ปาดเกลี่ยให้ทั่ว หรือจะใช้เกรียงมือช่วยก็ได้นะครับ เมื่อปูนเริ่มมานะฮะ เราใช้คาดกรีดลายนะฮะ ตรงปลายด้ามมันจะเป็นซี่ลวดเล็กๆนะฮะ เราปาดเพื่อสร้างแรงเสียดทานบนถนนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราทิ้งให้ปูนเซ็ตตัวแห้งประมาณ 1 วันนะครับ ก่อนเปิดใช้งานได้ตามปกติเลยครับ ขอบคุณครับ